มาแล้วครับตัวนี้เป็น Yamaha MG 8/2 FX นะครับ อินโดนีเซียแท้เครื่องนี้สวยมากๆเลยครับ นี่อินโดนีเซียแท้ๆกันเลยนะครับ สวยมากครับ เครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ กิฟเลยตัวนี้เห็นไหมครับนี่4ไมค์ mono นะครับ ถ้าเราใช้2ไมค์ mono สเตอริโอเราจะมี3ชุดนะครับ นี่ครับต่อเอฟเฟกต์นอกได้ด้วยนะครับ มี send มี return ให้นะครับ CR out นะครับ มอนิเตอร์นะครับ ST out ไปต่ออย่าง EQ power ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ในอยู่ตรงนี้นี่ 16 โปรแกรมเสียงหวานเจี๊ยบนะครับ หางสั้นหางยาวได้ เป็นแบบลูกบิดซึ่ง work มากๆเลยฝุ่นไม่มีลงแน่นะครับ ตัวนี้แล้วก็สวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เสียงชัดอิ่มสะอาดหวานใสนะครับ ดีกว่ารุ่นใหม่ๆนะครับ ทนทาน ตัวนี้พร้อมหม้อแปลงเลยนะครับ ปกติเนี่ยขายอยู่สภาพสวยๆเงี้ยผมขายอยู่ 9,000 กว่าบาท แต่ใครเห็นคลิปนี้ในวันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2567 นะครับ ใครเห็นและได้ไปผมให้พิเศษครับ 7,900 บาทเท่านั้น 7,900 บาท แล้วประกันให้คุณนะครับ 3 เดือน ประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็มนะครับ ยามาฮ่าของเรานะครับที่ร้านแท้สวยหมดแม้แต่ทั้งด้านหลังท่านเองที่เห็นนี้ก็เป็นตัว MG 24 FX นะครับ ตัวนี้ก็ลิเกนิยมมากนะครับ 16 ไมค์เต็ม มี Phantom Effect 2 ชุดอิสระแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็พิเศษนะครับ ปกติผมตั้งราคาขายอยู่ 30,000 นิดๆ แต่ถ้าใครเอานะครับ 29,900 บาท บอกได้เลยสไลด์นี้เปี้ยทุกตัวนะครับ ทุกเครื่องของร้านเราเนี่ยตรวจเช็คหรือทำความสะอาดหมดนะครับ เจอจุดไหนมีปัญหาเราแก้ไขให้คุณหมดก่อนจำหน่ายนะครับ เราถึงกล้ารับประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็มแบบนี้ บอกได้คำเดียวว่าสวยดีมีคุณภาพที่1ซาวโปนครปฐมครับขอฝากเจ้าตัวยามาฮ่าน้อยไว้ด้วยนะครับยามาฮ่าน้อยตัวนี้สวยมากๆนะครับ ใครที่ร้องในบ้าน นะครับ หรือเปิดร้านทำคาราโอเกะหรือใช้ในวัดในวาอยากจะถวายพระหรืออะไรได้หมดนะครับ เอฟเฟกต์หวานด้วยภาคไมค์ใสสดสะอาดนะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับจาก 9,000 กว่าบาทเหลือ 7,900 บาทนะครับ ใครสนใจก็ 082 นะครับ 329 2891 1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพนะครับ รับรองได้ว่านะครับคุณมาที่นี่แล้ว พบเจอแต่ของสวยของดีมีคุณภาพครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ